สวัสดีครับทุกคน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมกลับมาแล้วครับผมหลังจากไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันนะครับครั้งก่อนก็ ลงคลิปหลอกไปคลิปหนึ่ง <laughs> 11 วิเอง อันนั้นคลิปตัดเล่นๆนะครับผม ก็ พอดีว่างานเยอะครับผมงานเยอะมากเลยตอนนี้กำลังฝึกงานนะครับ งานเยอะบวกกับอากาศหนาวมากครับผมเลยขี้เกียจนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีกล่องดองไว้นะครับผม <laughs> ที่ยังไม่ได้แกะนะวันนี้นะครับเรามาแกะกล่องพัสดุกันนะครับผม อันนี้เป็นมาจากของทางฟินิกนะครับผมค่ายนกย่างของเรานั่นเอง อันนี้เป็นเรื่องที่ผมเล็งไว้ว่าเฮ้ยมันน่าจะสนุกเลยสั่งมาอ่านดู พร้อมกับโปสการ์ดพิเศษนะครับผม เดี๋ยวเราจะมารีวิว ตัว มังงะกับโปสการ์ดกันนะครับ หนาวมากๆเลยนะครับที่ที่ผมอยู่ตอนนี้ เช้าๆที่13องศา อาบน้ำทีมีสะดุ้งแน่นอนนะครับ ละครับเรื่องที่ผมสั่งมานั่นก็คือมหาสงคราม32แม่มดนะครับผมเล่ม1นะพร้อมโปสการ์ด เล่มนี้ราคาอยู่ที่145บาทนะครับผมราคารวมส่งก็180บาทนะครับถ้าสั่งในเว็บ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าในเว็บยังมีอีกไหมนะครับที่มีแบบแถมโปสการ์ดเนาะอันนี้มันก็ออกมาสักพักละ แต่ผมก็เพิ่งได้สั่งซื้อเพราะอะไรเนี่ยเหรอครับเพราะอะไรเพราะผมไม่มีตังค์นะครับผม ช่วงนี้จนมากเลยนะครับ ก็ หนาเอาเรื่องเลยนะครับเนี่ย ซึ่งผมเป็นคนชอบ อะไรที่เป็นแม่มดแม่มดพ่อมดนะครับผมก็เลยเอ้ยลองซื้อมาอ่านดูเว้ยอันนี้ อ๋อ ไม่มีเล็บ อุ้ยอุ้ย อันนี้เป็น โปสการ์ดที่แถมมานะครับผมเป็นขาวดำนะครับเหมือนกับของมหาศึกคนชนเทพเลยนะครับผมอันนี้ ก็ไม่มีอะไรมาก โปสการ์ดน้องไก่ยังสวยกว่านี้อีกนะครับผม <laughs> เรื่องอะไรแล้วผมจำไม่ได้ที่เป็นไก่ <laughs> ผมลืมละ โอ้ เรื่องนี้ลายเส้นสวยนะครับเนี่ย เห็นเพื่อนๆในกลุ่มมารีวิวว่ามันมีดราม่าไม่เท่ากับไอ้มหาศึกคนชนเทพนะครับผมแต่ว่า มันแนวแม่มดนะผมก็ชอบด้วยเลยสั่งมาดู อันนี้เป็น ปกในนะครับผมปกในก็ไม่มีอะไรนะครับเรียบๆ ปกนอกก็ ปกติ สีแดงดำนี่มันสวยดีจริงๆเลย ตอนนี้ในไทยเพิ่งมีมาแค่เล่มหนึ่งนะครับผม เล่มหนึ่งแล้วก็ทางญี่ปุ่นนี่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าออกมากี่เล่มแล้วนะ เดี๋ยวผม ขึ้นข้อความมาแล้วกันว่ามีมากี่เล่มนะครับผมของทางญี่ปุ่น และนี่ก็เป็นเรามาดูตัวโปสการ์ดกันหน่อยนะครับโปสการ์ด ขอบคุณที่คุณ มาสมการสมมติเหมือนเดิม ก็ ไม่สวยอยากให้มันเป็นสีมากกว่าถ้าเป็นสีผมว่ามันน่าจะสวยกว่านี้นะนะเพื่อนๆคิดว่ายังไงไหมถ้าแบบมันแถมเป็นสีนะ โอเคครับและนี่คือคลิปทั้งหมดของวันนี้นะครับผม และคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร เจอกันครับผม